สวัสดีครับพบกับช่องอ้ายแต๋ม Jo2 นะครับวันนี้ผมก็ได้มาบ้านบอสโจนะครับวันนี้วันวันที่อ่า สอง ตุลาคมนะครับตอนเช้านะครับอ่าพอดีมา อ่าเที่ยวเล่นบ้านบอสโจนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งบรรยากาศอ่า จากที่ทีมงานออกไปเด็กคอนเสิร์ตแล้วนะครับมาที่ มีผู้ใดอยู่แน่นะครับ ครับผมพอเขามานะครับ อ่า กับผ้า ไหวองค์ เจ้าที่ศาลพระภูมิ พระพรหมนะครับ พระแม่ธรณีนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่งกำลังตัดหญ้าอยู่ มาเจอเจ้าหน้าที่ อ่าคนงานนะครับเพิ่นกำลังตัดหญ้าทำความสะอาดนะครับ หลังจากเคลียร์รถออกเบิดแล้ว ปกติรถจะเต็มเลยนะครับนี่ นี่ก็ ทาง วงก็ได้ออกทำการแสดงนะครับ รถคณะทีมงานก็ออกไปเบิด ก็ เป็นการเหมาะสำหรับตัดหญ้านะครับ พนักงานเพิ่นคนดูแลเพิ่นก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าก่อน นี่ครับเป็นตัดจนแบนเบิดแล้วครับนี่ตรงนี้ตรงศาลา ศาลาเจลทูเจลวัน นั่งอยู่นี่แบนเบิดแล้วไป ตัดตะเสาแล้วนะครับ เหลือแต่ทางทางนี้ ทางทางนี้เพิ่นกับปลูก ฟักทองไว้ด้วยนะครับมือไว้เพิ่นหยอดเป็นหลุมเป็นหลุมไว้นะครับ ก็ เหลือรถคอนวอยบางส่วนนะครับ ก็ นี่นะครับบรรยากาศ รถก็ออกไปเบิดแล้วปกติรถเต็มเลยนะครับรถเต็มเลย อันนี้กับศาลา ทีมงานเจโอนะครับ ปกติทีมงาน เจ วัน เจ ทู ก็จะมานั่งตรงนี้นะครับถ้ามี กิจกรรมอยู่ทางอ่า สำนักงานนะครับทางโดม บรรยากาศโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โดมสีอยู่ข้างหน้าพูดนะครับ องค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศครับ รถลง เลยครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายนะครับมื้อนี้ อากาศเย็นนะครับมื้อนี้ถือเป็นมื้อ อากาศเย็น แต่ว่าก็บ่ได้เย็นจัดครับแต่ว่าถือว่าลมหนาวเริ่มมาแล้วครับเป็นลมหนาวแรกน่าจะเป็นลมหนาวแรกของปีนะครับ เป็นลมหนาวแรกของปี อ่านี่ครับ นี่ครับองค์พระพิฆเนศประจำอ่า อ่าสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่าเป็น พามาเบิ่งองค์พระพิฆเนศ หากผู้ใดได้มาที่ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแนะนำให้มากราบไหว้องค์พระพิฆเนศ นะครับมาขอพรนะครับ ลองเบิ่งครับผมเคยขอไปแล้วนะครับ เคยขอไปแล้วได้ครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับผม เอ่อมื้อนี้ผมก็มา กราบเพิ่นอีกเที่ยกราบขอพรเพิ่นอีกเที่ยหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ผมก็สิถ่ายรอบๆบริเวณให้เบิ่งก่อนนะครับแต่บ่ได้เข้าไปทางในโดมครับเพราะว่า อ่า คนอาจจะอยู่บ่หลายหรือว่า อ่า มันมีของ หลายนะครับก็เลยถ่ายให้เบิ่งไกลๆก็พอนะครับมื้อนี้ อันนี้ห้องซ้อมนะครับนี่ครับ องค์พระพิฆเนศนะครับ องค์สีแดงนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ผมไหว้ขอพรเพิ่นแล้วนะครับ ก็ได้ตามที่ขอนะครับได้ตามที่ขอ สำหรับท่านใดมาหรือว่า ทีมงานยูทูบเบอร์ เจ วัน เจ ทู ครับผมก็แนะนำ หรือว่าจะเป็นพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับที่เดินทางมาสำนักงานก็ผมแนะนำให้ มามาไหว้นะครับองค์พระพิฆเนศนี่นะครับ ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งบ่เสียหายครับ เพราะว่าผมไหว้แล้ว ผมได้ผมก็มาบอกต่อนะครับมาบอกต่อ ห้องซ้อมนะครับห้องซ้อมเพิ่น มันก็ไล่ตัดหญ้ามาเรื่อยๆนะครับ ไล่ตัดหญ้ามาเรื่อยๆ ผมก็สิพาเข้าไป ทางห้องครัวเบิ่งนะครับ ที่เห็น แม่บ้านแม่ครัวเพิ่นนั่งอยู่นะครับ สวัสดีครับ ย่างไปเบิ่งครับ บรรยากาศ หญ้าสิยาวเร็วจะน้อยครับช่วงนี้ฝนตกดีครับฝนตกดี อ่าได้ให้ เอฟ ซี เบิ้งนะครับบรรยากาศรอบๆให้หายคิดถึงนะครับช่วงเมื่อกี้ อ่า มีคนเอาลงเยอะนะครับสำหรับสำนักงานสาวน้อยนะครับ ตอนนี้เพิ่งกะ ทีมงานยูทูบเบอร์เพิ่งกะไปตามวงแล้ว ส่วนผมไม่ได้ลงไปตามวงทางกรุงเทพนะครับเพราะว่าติดภารกิจนะครับผมก็ต้อง ติดภารกิจอยู่ทางนี้อยู่เดี๋ยวรอวงมาทางอีสานก็สิได้ ไปติดตาม เรื่อยๆนะครับก็ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ติดตามเด้อครับอย่าฝากถิ่มกันเด้อ ทางนี้ผมก็ ค่อยดูแลทางบ้านอยู่ครับก็เลย มันไปบ่ได้ครับใจอยากไปครับ แต่บ่แน่ก็อาจจะลงไปจากมือนะครับของทางกรุงเทพทางภาคกลางนะครับอาจจะลงไปจากมือ เดี๋ยวรอเคลียร์ทางบ้านเสร็จ ก็อาจจะลงไปจากมือนึงนะครับ วันสองวัน แล้วก็รอทั่วยาวทางอีสานครับ มื้อนี้อากาศดี แดดบ้างร่มบ้างนะครับแดดบ้างร่มบ้าง ลมก็เริ่มมานะครับลมหนาวก็เริ่มมาแล้วโอ้บรรยากาศดีครับทาง สารคามเฮา บรรยากาศดี เงียบสงบครับ บรรยากาศ บอโจเพิ่นกะ เดินทางไปกับวงนะครับยาวเลยนะครับทางกรุงเทพทางภาคกลางนะครับ นี่ผมก็เลยผมอยู่ไกลนะครับผมก็เลยเข้ามา ถ่าย บรรยากาศ ตอนที่บ่มีรถอยู่นะครับตอนมีรถอยู่นี่รถเต็มหมดเลยครับนี่รถเต็มหมดเลย เต็มเต็มหมดเลยนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ ทั้งรถอ่าทีมงานทั้งรถคอนวอยนะครับทั้งรถยูทูบเบอร์ อ่า เจลวันเจลทูนะครับทั้ง ทั้งศิลปินนะครับศิลปินนักร้องเต็มเหมือนนะครับ รถเต็มเลยครับ อ่าครับ อันนี้มื้อนี้ก็ชมพ่อหอมปากหอมคอครับสำหรับแค่นี้คลิปนี้ผมก็ ขอ อ่าลงแค่นี้ก่อนเด้อครับ ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ฝากติดตามช่องอ้ายแต๋ม Jo2 ในเด้อครับ อ่าฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่า แล้วก็สิอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับอ่าบรรยากาศทางอีสานเฮาทางโดมทาง อ่าสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ